สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Invest in Your Area นะครับประจำวันนี้วันพฤหัสนะครับที่ 5 มกราคม 2566 ครับผมก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลนะครับจากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับภาพของตลาดบ้านเรานะครับในเช้านี้เองก็เคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางที่ออกจะเป็นการเขียวนะครับแล้วก็สลับแดงเล็กน้อยนะครับแต่บ้านเราก็อยู่ในภาพของการที่มีลักษณะของการที่ปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก2จุดนะครับเดลต้าก็ถ่วงตลาดลงมาบ้างหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงในช่วงก่อนหน้านะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยตัวของดาวโจนส์เองเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวบวกขึ้นได้นะครับสำหรับตัวทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ค่อยๆที่จะฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงแรกเองก็ลุ้นกันในเรื่องของรายงานการประชุมเฟดนะครับว่าจะออกมาเป็นไงสุดท้ายเนี่ยผมมองว่ามันออกมาค่อนข้างเป็นไปตามที่คาดไว้นะครับคือตลาดคาดไว้แล้วว่าเฟดก็คงยังจะส่งสัญญาณในการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับซึ่งโอเคในรายงานการประชุมเฟดก็มีการส่งสัญญาณเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับก็มีการระบุว่าเฟดก็คงยังคงจะต้องเดินหน้าขึ้นต่อนะครับถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อยังไม่ปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าให้คีย์ไว้นิดนึงก็คือว่าการปรับตัวขึ้นในระยะถัดจากนี้ก็ควรที่จะเป็นการปรับตัวขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบเริ่มที่จะเป็นลักษณะของการที่เริ่มที่จะ drop ลงมาคือเบาๆลงมาจากขึ้นทีละ 0.5 0.75 ที่ผ่านมาก็จะขยับขึ้นมาทีละ 0.25 เท่านั้นเองนะครับฉะนั้นเองเนี่ยภาพการปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเบาลงเบาลงจะไม่ได้แบบปรับตัวขึ้นมาขนาดนั้นพอหลังเสร็จการประชุมเฟดปุ๊บเราไปดูว่าไอตัวของ CME Fed Watch เนี่ยประเมินว่าอย่างไรบ้างนะครับตอนนี้เองเนี่ยล่าสุดเอง CME Fed Watch ก็ประเมินว่าเดี๋ยวรอบต่อมานะครับในช่วงของเดือนหน้าเนี่ยนะครับในวันที่1นะครับเดือนกุมภาพันธ์เปิดมาต้นเดือนเนี่ยประชุมเฟดครั้งแรกเองเนี่ยก็คงจะปรับขึ้นดอกเบี้ยไปเลยนะครับที่มันระดับราว 0.25% นะครับแล้วก็เดือนมีนาก็ปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับอีก 0.25% เดือนเมษาก็จะปรับขึ้นเดือนพฤษภาก็จะปรับขึ้นอีกนะครับ 0.25% อัตราดอกเบี้ยสูงสุดก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวของ dot plot ที่มาประเมินไว้แถบค่ากลางคือ 5.1% ฉะนั้นเนี่ยค่าสูงสุดก็อยู่ที่ระดับราวสัก 5.25% ก็จะเป็นคีย์เหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยคุยกันไว้นะครับว่าตัวของ เฟดเองก็คงดันอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปอยู่ในโซนตรงนั้นก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็ค่อยจะอาจจะคงค้างนะครับตอนนี้มันจะเป็นลักษณะของการคงค้างหรือว่าจะ drop ลงมาเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้มันเป็น key ที่ผมมองว่าตลาดเองเนี่ยส่วนใหญ่ประเมินไว้หมดแล้วก็เลยไม่ได้เป็นภาพที่มันเซอร์ไพรส์อะไรมากมายแล้วบวกกับทรายที่ว่าโอเคนะเฟดเริ่มเห็นสัญญาณว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องปรับอัตราดอกเบี้ยชะลอลงมาบ้างเลยทำให้ภาพตลาดในโดยรวมเนี่ยนะครับในตัวของ ฝั่งต่างประเทศเนี่ยมีลักษณะของการบวกขึ้นมาบ้างนะครับตลาดหุ้นไทยเองจริงๆก็ดูดีเหมือนกันแต่บ้านเราเองเนี่ยจริงๆ key หลักเลยจะอยู่ที่เรื่องของตัวเดลต้าด้วยอันนี้เป็นตัวหนักตัวหนึ่งที่ทำให้ตลาดบ้านเราค่อนข้างผันผวนแล้วก็เดลต้าวันนี้มีลักษณะของการที่ปรับตัวทุบทิ้งลงมาแล้วฉันก็จะเป็นลักษณะที่ต้องถ่วงตลาดแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับในช่วงของ2แท่งนี้ที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยจากเดลต้าแถบโซนบริเวณ700เนี่ยแล้วขึ้นไปที่บริเวณโซน900กว่า930ดึงตลาดไปประมาณ20กว่าจุดนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้เดลต้าปรับตัวลงมานะครับถ้าเกิดว่าตัวให้ตัวอื่นเนี่ยคงที่เนี่ยนะครับตลาดเองเนี่ยมันก็มี downside ลงมาแถบโซนเป็น 1,650 นะครับถ้าเกิดว่าเดลต้านะครับถ้าเกิดว่าเดลต้าเป็นลักษณะของการที่ สักครู่นะครับ ถ้าเดลต้าเป็นลักษณะของการที่
สวัสดีค่ะ
ปรับตัวลงมาเนี่ย
เบสนะคะ พอดีว่าเบสได้เมลมาแล้วค่ะแต่ว่าของเบสกดแล้วมันไม่สำเร็จค่ะ
นะครับ มีธุระด่วนแป๊บนึงนะครับ
Organize เขียนว่า IM ค่ะ ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเบสต้องเป็น ปิดคอมเลยใช่ไหมคะ
โอเคนะฮะ ก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดว่ามีลักษณะของการปรับตัวลงมาเนี่ยตลาดเนี่ยมีโอกาสที่จะ drop ตัวลงมาได้นะครับแล้วก็ถ้ามาดูอีก key นึงนะครับสำหรับวันนี้เองจะมีเรื่องของตัวเลขของน้ำมันดิบที่มีลักษณะของการปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงตามที่เราประเมินกันไว้ว่าราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยนะครับอยู่ในทิศทางหลักเลยที่เป็นทิศทางแนวโน้มขาลงอยู่แล้วนะครับแล้วพอตัวของราคาเนี่ยนะครับพอมันโดนปัจจัยแวดล้อมเนี่ยกดดันมาเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่พร้อมที่จะปรับตัวลงนะครับ key แรกเลยคือการที่จีนเองเนี่ยมีการส่งสัญญาณออกมาว่าจะปรับนะครับตัวของ ส่งออกนะครับโควต้าในการส่งออกน้ำมันแล้วก็ตัวของสินค้าที่เป็นโภคภัณฑ์นะครับให้สามารถที่จะส่งออกมากขึ้นเนี่ยราคาน้ำมันก็โดน drop ลงมาละส่วนหนึ่งอีก key นึงก็เป็นเรื่องของความกังวลว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าจีนเปิดประเทศมาจริงๆเนี่ยแล้วมันมีเรื่องของการที่ติดโควิดกันค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับมันจะทำให้ลักษณะตรงนี้นะครับมีทำให้ตัวของการบริโภคน้ำมันนะครับการจับจ่ายใช้สอยนะครับการเดินทางมันอาจที่จะ drop ลงมาบ้างก็ได้นะมันก็เลยเป็น key ที่ทำให้ภาพของราคาน้ำมันเนี่ยมันโดนตบลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มพลังงานเองก็ถือว่าดูไม่ดีนะไปอีก step หนึ่งเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยลักษณะแบบนี้มันเลยทำให้หุ้นในกลุ่มพลังงานวันนี้บ้านเราก็อาจจะไม่ได้ค่อยข้างที่จะไม่ perform นะครับอีก key นึงของบ้านเราคือการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับเช้านี้นะครับมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อมาคาดการณ์ไว้อยู่ที่ระดับราวสัก 5.9% นะครับออกมาบอกว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงคาดมากนะครับออกมาก็อยู่ที่โซนเรียสัก 5.89% อะไรประมาณนี้คือใกล้เคียงที่ตลาดคาดเอาไว้คือมันจะเห็นภาพของการเร่งตัวขึ้นมาบ้างนะครับจากตัวของเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยการที่ปรับตัวขึ้นมาส่วนใหญ่มาจากปัจจัยฐานต่ำในช่วงของปีที่แล้วคือเดือนธันวาคมปี64ฐานค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับแล้วก็ตอนนี้มันเริ่มฟื้นขึ้นมาแม้ว่าราคาพลังงานจะ drop ลงมาทรงตัวนะเราจะเห็นราคาพลังงานบ้านเราในทรงตัวแต่ด้วยปีที่แล้วฐานมันต่ำฉะนั้นเนี่ย key ตรงนี้เองถ้ามันไม่ได้ออกมามากกว่าคาดเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะเป็นกลางมากกว่าฉะนั้นน้ำหนักโดยรวมส่วนใหญ่จะไปอยู่ที่ภาพของตลาดที่จะปรับตัวเคลื่อนไหวอยู่ที่เดลต้าแต่ตัวอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะมีลักษณะของการที่เฉยๆนะครับ โอเคนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าไอ้หุ้นที่มันมีการ perform มาได้ต่อจากนี้มันก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ยก็ยังปรับตัว perform ขึ้นได้ค่อนข้างดีเราจะเห็นว่าตัวของ K-Bank นะครับวันนี้ก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับแต่ว่าเริ่มทำทรงเป็นลักษณะของการที่อยากที่จะชะลอตรงลงมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งคือตัวอย่าง SCB เองเนี่ยเมื่อวานเราแนะนำมาเนี่ยนะครับก็มีการ perform ขึ้นค่อนข้างดี SCB ถือเป็นหุ้นแบงก์หนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะ laggard นะครับ ตัวอื่นอยู่คือ BBL ไปก่อนและ KBank ตามมา SCB ก็ค่อยๆที่จะปรับตัวขึ้นไปตามมาว่าจริงๆ SCB เนี่ยเป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่าเก็บนะครับตัวของราคาเองเนี่ยเมื่อเทรดเมื่อเทียบกับคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็ไปเทรด PB มัน 0.8 เท่า 0.9 เท่าแล้ว SCB อยู่ที่มาสัก 0.7 เท่าอยู่เลยค่อนข้างที่จะต่ำฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่ย่อลงมานิดหน่อยเข้าเก็บเข้าสะสมได้เนี่ยมันก็พอโอเคอยู่นะครับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มในกลุ่มพวกของโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่ค่อนข้างมีความน่าสนใจนะครับตัว BCH ตัวอะไรเนี่ยฟอร์มตัวค่อนข้างดีมีการยก low แล้วและเตรียมที่จะค่อยๆที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ BH เองเนี่ยก็ยังฟอร์มตัวได้ค่อนข้างดีกลุ่มนี้เองจริงได้รับประโยชน์นะครับจากในเรื่องของการที่เตรียมนะครับที่จะรอนะครับในการที่จะ ตัวของจีนที่จะเข้ามานะครับรักษาพยาบาลมากขึ้นฉีดวัคซีนอะไรพวกนี้ก็ถือว่าได้รับประโยชน์จากตรงนี้เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าจริงๆหุ้นไทยเนี่ยตอนนี้พยายามที่จะเลือกเล่นหุ้นรายตัวดีกว่านะครับเดี๋ยว เดลต้าจะปรับตัวไงก็คือช่างมันตลาดจะเป็นลักษณะไงก็ช่างมันนะครับเลือกเล่นหุ้นเป็นรายตัวดีกว่าในช่วงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมตัวอื่นกันนะครับมีเรื่องอะไรอีกเมื่อกี้ไม่มีเนาะกลุ่มตรงนี้ยังดีกลุ่มที่เป็นกลุ่ม anti commodity นะครับตัวของโรงไฟฟ้าอะไรก็เริ่มขยับตัวขึ้นมาเต็มที่มากขึ้นนะครับกลุ่มที่รับประโยชน์จากจีนก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นมานะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้หุ้นเมื่อกี้หุ้นที่เรานำไปละสวัสดีทุกท่านก่อนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีคุณปาสวัสดีคุณปัทมนนะครับสวัสดีคุณแมน สวัสดีคุณมตนอยด้วยนะครับสวัสดี คุณปัทมนนะครับ คุณทิตยานะครับ คุณเหมียวสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีคุณมารณีด้วยนะครับ มานะครับ เดี๋ยวไปดูคำถามกันนะครับ คำถามแรก TU ผมว่าก็พักฐานอยู่นะครับ ตรงนี้มา sideway ด้านข้าง นะครับ sideway ด้านข้างแล้วก็มาอยู่แถบโซนบริเวณ low เก่าของเขาที่บริเวณ 16.4 ตรงเนี้ยมันยังไม่หลุดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตราบใดก็ตามที่มันยังไม่หลุดมันก็จะพักฐานของมันไปแบบนี้แหละนะครับ แต่ถ้ามันหลุดตรงนี้อันนี้อันตราย ผมมองว่าราคาเองเนี่ยมันไม่ได้มี key ที่มันจะทำให้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะแล้วช่วงนี้บวกกับค่าเงินบาทที่แข็งเอาแข็งเอาแบบนี้หุ้นในกลุ่มพวกของส่งออกอาหารเนี่ยผมว่าช่วงนี้ไม่ค่อย perform เท่าไหร่ ราคาเนี่ยมันก็จะ sideway sideway ออกไปด้านข้างนะครับ ถ้ามันหลุดบริเวณ 16.4 เนี่ยอันตรายมีโอกาสที่จะปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะครับสำหรับตัวของ TU นะครับถ้ามันยังไม่ได้ไปก็อยู่แถบๆนี้ครับ 16.4 ถึง 17 บาท จะ sideway ด้านข้างไป พักตัวไปแบบเนี้ยไม่ค่อยแบบไม่น่าจะมีการเคลื่อนไหวอะไรนะครับ ส่วนสำหรับอีกตัวหนึ่งคือตัว HQ ราคาปรับตัว QH ราคาปรับตัวขึ้นมาพอสมควรแล้วขึ้นมา test high เดิมนะครับ เราไม่ผ่านมีการย่อตัวลงมา อาจจะเห็นการย่อตัวลงมานะครับ เพื่อเป็นการปรับฐานระยะสั้นนะครับ อยู่ที่โซนบริเวณสัก 2.22 ตรงนี้เป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นก็ย่อลงมาเป็นจังหวะในการค่อยเข้าซื้อสะสมนะครับสำหรับตัว QH นะครับ ธานีก็ sideway ด้านข้างนะครับ ผมว่าโซนบริเวณ4บาทบวกลบเนี่ยเป็นโซนในการเข้ารับได้นะครับ แล้วก็ลุ้นฟื้นตัวขึ้นมาแนวต้านแรกจะอยู่ที่โซนบริเวณ 4.3 นะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็จะไปอยู่ที่ 4.5 นะครับสำหรับตัวของธานี ก็ตอนที่เขาเลี้ยงตัวอยู่แถบๆ4บาทเนี่ยเราก็ใช้เป็นโอกาสในการเข้าเก็บเข้าสะสมได้นะครับ โอ้ยตัวนี้นะครับ MTW เริ่มมาแล้วนะ ราคาเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วมีการลักษณะของการที่เบรก 4 บาทผ่านขึ้นมาได้ พอเบรกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ราคาจาก 4 บาทเริ่มขยับขึ้นมา ตรงเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่มีแนวต้านเนี่ยนะครับ มันไหลลงมาต่อเนื่องเลย ฉะนั้นเนี่ยพอมันลักษณะตอนนี้มันปรับตัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะค่อยๆฟอร์มตัวขึ้นมา ตอนนี้ติดแนวต้านอีกแนวหนึ่งก็คือตรงเนี้ยนะครับ ที่เป็นจุด high ของในช่วงของวันที่ 4 ในช่วงวันทำการไอ้ 4.4 บาทก็จะเป็นแนวต้านของเขาแล้วหลังจากการที่เบรก 4 บาทขึ้นมาได้ ขึ้นมาแล้วประมาณ 10% ฉะนั้นโซนนี้เป็นโซนหนึ่งที่เราอยากให้มันผ่านขึ้นไปก่อน คือถ้าเรามีอยู่ 4 บาทโอเคมันถือได้นะครับ จุดเนี้ยมันลุ้นในการเบรกผ่านมาได้เลย แต่ถ้าไม่มีแล้วมันไล่ราคาแถบๆนี้ผมว่าค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับ กลยุทธ์คือรอจังหวะในการย่อลงมาแถบ 4 บาทใหม่แล้วค่อยเก็บสะสม หรือรอให้มันทะลุ 4.4 ไปนะครับ แล้วค่อยตามอันเนี้ยจะได้เปรียบมากกว่านะครับสำหรับตัวของ MTW นะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มันเบรกผ่านขึ้นมานะ make to win นะโอ้ make to win นะครับ รอให้มันผ่านไปก่อนแล้วค่อยรับ หรือรอให้ย่อลงมา 4 บาท แล้วค่อยตัดสินใจกันอีกทีนะครับ BPP โอเคนะสำหรับตัว BPP คือล่าสุดเนี่ยมันจะมีข่าวในเรื่องของจีนเนี่ยเริ่มที่จะส่งสัญญาณว่าอยากที่จะกลับเข้าไปซื้อถ่านหินของตัวฝั่ง ออสเตรเลียอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ราคาถ่านหินในระยะถัดมาเนี่ยมันจะเป็นภาพที่ค่อนข้างที่จะฟื้นตัวขึ้นได้นะครับไอตัวถ่านหินจะราคาจะ drop ลงมานะครับ เพราะตัวของ ตัวอุปทานที่มาจากถ่านหินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับมันเพิ่มขึ้นฉะนั้นเนี่ยโรงไฟฟ้าที่เป็นถ่านหินเนี่ย cost จะเริ่มลดลงนะครับตัวของ BPP เองเนี่ยราคามันเลยเป็นลักษณะการที่ค่อยๆที่จะฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็ถือว่าดูดีนะไอตัวของราคาด้านล่างเนี่ยราคาที่เขาทำคือเป็น test low ด้านล่างแล้วยืนไหวแล้วก็ค่อยฟื้นตัวขึ้นมานะในภาพของ ระยะกลางเนี่ยมันเริ่มค่อนข้างที่จะยก low ยก low ขึ้นมาได้ต่อเนื่องแล้วนะครับแล้วมีลักษณะการ breakout แปลว่าต่อจากนี้มีโอกาสที่จะฟอร์มตัวขึ้นได้นะครับแต่ว่า 1 ต้องบอกว่าขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วในภาพ weekly อยู่ในภาวะที่เป็น overbought พอสมควรนะครับ daily ก็เช่นเดียวกัน ฉะนั้นในการเข้าซื้อเนี่ยเราอาจจะต้องรอจังหวะที่มันย่อตัวลงมาบ้างแล้วค่อยเก็บเข้าสะสมดีกว่า คือเป็นการลักษณะของการทยอยรับนะครับแนวรับจะอยู่ที่โซนเรน16บาทจุด2นะครับ16 บาทนะครับหลุดโซนเรน15บาทจุด7ปุ๊บแล้วก็ stop ทิ้งไปคือผมว่าทยอยเก็บได้แต่ไม่จำเป็นต้องไล่ราคาอะไรประมาณนั้น นะครับมันก็ปรับตัวขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว นะครับ ฮาน่าราคาวันนี้อาจจะเห็นภาพของการพักฐานได้บ้างนะครับ ราคาเนี่ยเหมือนจะทำท่าว่าจะเบรกผ่านไปเหมือนจะไปแล้วก็ไม่ไหวนะราคาพอเบรกผ่านไปเมื่อวานเนี่ยโดนตบลงมาบ้างนะครับแล้วก็หลุดบริเวณเส้นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมีลักษณะของการอ่อนตัวลงมาไม่รู้ตรงเนี้ย50 บาทถ้ายืนไม่ไหวเนี่ยนะครับมันจะลงมาที่48 บาทแต่ถ้ายืนไหวตรงนี้มันจะเป็นการทำรูปแบบเป็นการ throwback นะคือลงมา test แนวต้านตรงนี้แล้วดีดกลับขึ้นไปได้ชั้น50 บาท 50.25 50 บาทเป็นจุดในการ stop ทิ้งถ้าหลุด50 บาทปุ๊บ stop ไปก่อนเป็นการ short against port ระยะสั้นลงมาที่48 บาทรับใหม่แต่ถ้าเกิดว่ายืนเหนือ50 บาทตรงนี้ได้เนี่ยมันมีพอมีลุ้นในการเด้งกลับได้เหมือนกันสำหรับตัวของ HANA จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องแบบ bet กันนิดหนึ่งนะครับสำหรับ HANA เนาะ ตัวแมคโครก็คือเป้าเดิมนะครับ 43.5 บาท ผมยังมองว่ามันยังค่อยๆที่จะขยับขึ้นไปได้อยู่ในราคานั้นแหละ ราคาของต้นทุนในการ PO ตรงนั้นเนี่ยเป็นคีย์สำคัญมากๆถ้าเขาจะมีการขาย free float ขยับขาย free float ออกมาปรับ free float ให้เพิ่มขึ้นเขาจะขายอย่างน้อยมันจะต้องดึงกลับไปหลุดตรงทุนตรง PO ตรงนั้นให้ได้ก่อนนะครับสำหรับตัวของ แมคโครก็ยังมีโอกาสในการไปต่อแต่มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปไงสำหรับตัวแมคโครคือมันเป็นว่าใครที่มีอยู่ก็คือถือไปคนที่ไม่มีอยู่ก็อาจจะไปรอย่อแล้วก็ซื้อโดยมองเป้าหมายระยะสั้นอยู่ที่ 43.5 บาทนะครับ ไทยคม ไทยคมก็ เบรกผ่านไปแล้ว นะครับตรงแถบ14 บาทสามารถที่จะทะลุผ่านขึ้นไปได้นะครับแล้วก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นต่อเนื่องฉะนั้นตัวไทยคมตรงนี้จุดในการ stop loss อยู่ที่บริเวณ EMA 10 วันนะครับ 14 บาท.40 ถ้าหลุดปุ๊บ stop ทิ้งไปนะครับแต่ถ้าไม่หลุดนะมีโอกาสขึ้นมา test ด้านบนตรงนี้แนวต้านแรกจะอยู่ที่บริเวณ 16.2 นะครับอีกแนวนึงอยู่ที่บริเวณ 17.7 สำหรับตัวไทยคมก็มีอยู่ถือไปได้นะครับไม่มีก็เป็นจังหวะในการย่อซื้อแนวรับของไทยคมอยู่แถบโซนบริเวณ 14 บาท.7 นะครับแถบนี้ 14 บาท.7 14 บาท.8 นะครับ ต่อไปเป็นตัว ไทยคมไปแล้ว ซัสโก้ นี้ weekly พักฐานอยู่ชัดเจนนะครับแล้วก็ daily เองก็ลงมาทำ low ใหม่ นะครับจุดนี้เป็นจุดที่โอ้โหไหลลงมาหยุดหลุดกันระนาวเหมือนกันนะ อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังไปต่อนะครับผมว่าโซนบริเวณนี้ยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับลงมาแล้วหลุด EMA 200 วันด้วยคือถ้ามันจะ rebound มันก็ rebound กลับขึ้นมาแค่โซนบริเวณสัก 3.9896 อะไรแค่นั้นแหละนะครับแล้วก็ไม่ค่อยไหวนะครับฉะนั้นหลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่าครับระยะสั้นนะครับผมว่ามี rebound บ้างแต่ว่านิดหน่อยนิดหน่อยมากๆอย่าเพิ่งไปยุ่งเขาดีกว่าสำหรับตัวของ Susco นะครับ SMT โหเช่นเดียวกันเลยลงมาทำ low ใหม่แบบนี้ผมว่าเรามันระวังไปก่อนนะครับแนวรับสำคัญสำหรับ SMT อยู่ที่โซนบริเวณ 4.50 บาทนะครับ4บาท50 4บาท 4บาท60ฮะ4บาท60แถบๆนั้นเนี่ยเดี๋ยวลงมาใกล้ๆเดี๋ยวเราค่อยพิจารณากันอีกทีนึงว่าโอเคจะเอาไงดีนะครับแต่ตอนนี้น่าจะต้องหลีกเลี่ยงไปก่อน Tisco ก็ถึงเป้าแล้วนะครับแถบๆนี้แล้วก็เริ่มอาจจะต้องชะลอการซื้อและหรือก็เริ่มมองเป็นหาโอกาสในการขายทำกำไรระยะสั้นไปก่อน นะครับแถบบริเวณ101นะครับ102ตรงนี้เริ่มจะต้องไปแล้วนะครับ มันตึงตัวแล้วอะฉะนั้นเนี่ย upside มันค่อนข้างน้อยแล้วก็มันมี downside มันโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับ SPCG ราคาลงไปทำ low เริ่มพยายามที่จะฟื้นตัวขึ้นมาแต่ยังไม่ค่อยแข็งแรงจริงๆเป็นโซนในการสะสมได้นะครับสำหรับตัว SPCG แกว่งอยู่ในกรอบแบบนี้แหละนี่ขึ้นมา15บาทก็โดนขายย่อลงมา14บาทก็รับ trading ค่อนข้างในกรอบนะครับ SPCG เทรดเปลี่ยนเป็นดูโฮมจริงๆคนละกลุ่มกันเลยเนาะ นะครับคนละกลุ่มเลยเปลี่ยนเป็นดูโฮมผมว่า ส่วนตัวนะผมว่ากลุ่มนี้ทั้งคู่มันไปได้เหมือนกันทั้งคู่เลยมันเลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน นะครับถึงแม้มันจะคนละกลุ่มแต่ว่า SPG ทำโรงไฟฟ้าเนาะ นะครับ แล้วก็มันก็ทรงตัวลงมาอยู่ค่อนข้างลึกและราคาทุกอย่างมันก็จะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ในโซนล่างด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับซึ่งผมเฉยๆนะ เฉยๆกับการที่จะต้องแบบสวิตช์เปลี่ยนมาหาตัวดูโฮมอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าทรงก็คล้ายๆกันด้วยราคาเหมือนกันเลยนะครับไปดูโฮมเองก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้น เป็นผมว่ามัน compare กันไม่ได้ครับแล้วก็ถ้าจะให้เปลี่ยนผมว่าก็ไม่ค่อยใช่น่าเปลี่ยนคือถ้าดูโฮมลงมาแรงๆเนี้ยค่อยน่าเปลี่ยนแต่ว่า SPCG ก็มันก็ไม่แย่ราคามันลงมาลึกแล้วอะจนไม่น่าทำอะไรก็ถือไปดีกว่าครับถ้าดูโฮมจะซื้อก็เอาเงินก้อนใหม่มาซื้อดีกว่าแล้วก็รอให้มันย่อลงไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับ AAV ราคาอยู่ในโซนที่เป็นขาขึ้นอยู่แล้วครับลงมา test บริเวณ EMA 200 วันแล้วก็ยืนไหวเนี่ยแล้วก็พยายามจะพักตัวได้นะคือตอนนี้พยายามขึ้นมาเบรก ก็ด้วยจริงๆเบรกเนี่ยพยายามที่จะเบรกผ่านบริเวณเส้นแนวโน้มขาลงที่กดอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เหมือนเบรก sideway อยู่แบบเนี้ย นะครับเนี่ยเตรียมที่จะเดี๋ยวเบรกขึ้นต่อ AAV ก็จริงๆสะสมได้ราคาเนี้ยจริงๆเก็บได้ครับสำหรับตัวของ AAV 300เนี่ยก่อนหน้านี้ในช่วงก่อนปีใหม่เราก็แนะนำให้สะสมมาปีใหม่มันก็เริ่มค่อนข้างฟื้นตัวขึ้นมาเดี๋ยวมีเรื่องนักท่องเที่ยวจีนอีกลืมนักท่องเที่ยวจีนจริงใช้ AAV เยอะนะของจีน นะครับ ตัวนี้ OR ครับ AV OR OR ก็ทยอยเก็บไปครับแต่ช้าแน่นอนรับประกันได้คือถ้าจะเล่นเก็งกำไรก็ไปหาตัวอื่นแต่ถ้าจะซื้อแบบเพื่อการลงทุนก็ทยอยเก็บไป OR Delta อย่าไปยุ่งมันเลยเนาะ คือ Delta เนี่ยมันกลายเป็นว่าคือเล่นเก็งกำไรกันมาเยอะเกินไปแล้วมาเล่นเพื่อดึงตลาดเล่นเพื่อดึง TFEX ขึ้นมานะครับแล้วขาย short TFEX กันมาขาย Delta ต่อได้อีก2ทอดอะไรประมาณเนี้ยนะครับแล้วตอนนี้มันเริ่มเป็นรูปแบบแบบเป็นเนี่ยเห็นไหมฮะทำแท่งเทียนแบบนี้แล้ววันนี้ก็เป็นแท่งแดงมันมีโอกาสที่จะลงมาพักฐานได้ใหม่จากแถบโซน700บวกลบเนี่ยผมว่าอย่าไปเพิ่งไปสนใจเขาดีกว่านะครับแล้วเวลากองทุนเข้ามาแบบเนี้ยเวลาที่มันลงเขาก็ต้องขายอ่ะนะครับคนที่ไปซื้อเก็งกำไรหัวหน้าเขาก็ต้องขายฉะนั้นมันก็อย่างเงี้ยนะครับเอามาทำให้ตลาดมันแบบ มันเหวี่ยงมันผันผวนนะแล้วดูแท่ง weekly ถ้าสัปดาห์นี้ปิดแบบนี้นะปิดไป100กว่าแท่ง weekly เป็นแบบนี้น่ากลัวมากเลยนะครับแท่งเป็นแบบนี้สำหรับ weekly นะน่ากลัวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดลต้าผมว่าอย่าไปยุ่งเขาเลยนะครับเล่นก็คือเล่นให้มันแบบเก็งกำไรระยะสั้นๆแบบมากๆพอ ลงมาแรงๆค่อยรับก็ได้ Market Cap เนี่ยกลายเป็นว่าโอ้โห Market Cap ใหญ่ที่สุดในตลาดไปแล้วแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับตัวที่2อย่างเงี้ยอย่าง AOT มันคนละเรื่องกันผมว่า มันเล่นกันเกินไปนะครับมันเป็นภาพลวงตา ที่แบบทำให้ตลาดมันแอบดูไม่ดีด้วยซ้ำฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเราไม่ได้เป็นสายเก็งกำไรแล้วอย่าไปยุ่งมันนะครับ ถ้าเก็งกำไรก็คือเล่นแค่วันเดียวจบอะ trading วันเดียวอะไรปุ๊บปิดตลาดปิดช่างมัน เพราะว่าเวลาติดมันก็ติดกันนานนะครับ เจมายังพักไม่เสร็จนะครับ ยังเป็นภาพของการพักตัวลงมาอยู่ แต่ว่าเริ่มชะลอการอ่อนแรงลงมาบ้างแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่จบนะครับ ยังไงก็ยังไม่จบ มีโอกาสในการที่จะค่อยๆปรับตัวลงได้ต่อ แต่ตอนนี้มันจะเป็นลักษณะการที่จะ sideway ด้านข้างแหละ เริ่มเหวี่ยงออกด้านข้างนะครับ พักฐาน ถ้าหลุดบริเวณ 39 ก็ไหลลงต่อยาวนะครับ แต่ตอนนี้ผมว่า 42 ก็อาจจะยังไม่น่าผ่านในเร็วนี้นะ ก็คืออาจจะขึ้นมา test บริเวณ 42 นะครับ หรือ 42.5 แถบบริเวณนั้นเนี่ย นี่คือแนวต้านของเขาแหละนะครับ ส่วนแนวรับก็โซนบริเวณสัก 39 บาทนะครับ trading ในกรอบตรงนี้ไปก่อน sideway sideway ออกไป นะครับ PTT ปตท ปตทจริงๆมีความแอบน่าเก็บในเชิงพื้นฐานที่ลงมาลึกแล้ว น่าเก็บน่าสนใจคือซื้อสะสมระยะยาวเนี่ยผมว่าโอเคสำหรับตัวของปตท แต่เช่นเดียวกันอย่าไปคาดหวังการเล่นแบบยาวๆนะครับ ด้วยราคานี้มันถูกแต่ถามว่าเป็นขาลงไหมมันจะเป็นขาลงอยู่ ฉะนั้นโอกาสในการที่มันจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นแบบเร็วๆคงไม่มีนะครับ คือลงมามันเก็บสะสมได้ถือยาวๆไปนะครับ บีกิมซื้อได้ครับ รอย่อนิดนึงครับ บีกิมเราแนะนำกันมานานมากๆแล้ว ฉะนั้นเนี่ยราคาแถบๆเนี่ยจะให้แนะนำซื้อมันก็ไกลอยู่เนาะ คือเป็นไปว่าคนที่มีของอยู่ถือต่อไปได้สบายใจ แต่ถ้าคนไม่มีรอให้ย่อลงมาแรงๆก่อนแล้วค่อยเข้ารับนะครับสำหรับตัวของบีกิม นะครับ แอดวาน แนวต้านเท่าไหร่ แนวต้านอยู่ตรงนี้ครับ 201 แนวต้านแรกของ Advance อยู่ที่บริเวณ 201 ขึ้นมาโซนบริเวณนี้เรามาระวังแนวแรงขายบ้างนะครับ 201 ถึง 203 จะเป็นแนวต้านของเขานะ จริงๆ 201 เนี่ยเขาเป็นแนวต้านหลักๆพอสมควรแหละ 201 203 เป็นแนวต้านนะครับ ใช้ความระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีจังหวะในการย่อลงมาอีกรอบ แต่ Advance ย่อลงมารอบนี้ จะสะท้อนชัดว่าย่อลงมาเพื่อยกโลนะ แปลว่าจุดต่ำสุดของ Advance น่าจะผ่านไปแล้วที่บริเวณ 180 บวกลบ ฉะนั้นการย่อลงมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการย่อลงมาเพื่อยกโล เป็นการย่อลงมาเพื่อเข้าซื้อหมดเลย นะครับ ก็คนมีอยู่ต่ำๆถือนะครับลุ้นให้มันเบรกผ่าน ซึ่งถ้ามันเบรกไม่ผ่านมันก็อาจจะย่อบ้าง แต่ไม่น่ากังวลอ่ะ คือย่อลงมาก็รับใหม่ได้สำหรับตัวของเดลต้า นะครับ NER เนอร์ก็ดูดีนะครับ ลักษณะของการที่ลงมาค่อนข้างลึกแล้ว เริ่มที่จะแบบ จะหมดจบสิ้นขาลงแล้ว แล้วจะค่อยๆปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเนอราคานี้เข้าได้ไหมผมขอต่อราคาหนึ่งแถบบริเวณ 6.1 บาท คือมันขึ้นมาแรงไปแล้วนิดนึงใช่ไหมครับ มันขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้ว พอมันขึ้นมาเนี่ยมันมีความตึงตัว ฉะนั้นเราจะรอให้เขาย่อตัวเพื่อที่จะลดความร้อนแรงก่อนสักแป๊บหนึ่งเนี่ย ตอนนี้มันขึ้นมาติดกรอบทิศทางลงขาขึ้น อาจจะรอให้ลงมาสักบริเวณ 6.1 อะไรเงี้ย เราจะมีความได้เปรียบนะครับ แล้วก็จุด stop loss อยู่ที่บริเวณ 5.9 ขาขึ้นจะเป็นถึง 7 บาทไหม 7 บาทไหมผมว่าถ้ามันปรับตัวขึ้นได้นะเบรกผ่านนี้ได้จริงๆ7 บาทนี้ก็ไม่น่าใช่เรื่องยาก นะครับเพราะถ้ามันเบรกผ่านตรงนี้เนาะแล้วเป็นการเริ่มสร้างเทรนด์ใหม่แล้วและตรงนี้มันเป็นโซนของ high เดิมนะครับแล้วก็เป็นโซนต้นทุนเก่าที่เขาคะอยู่ฉะนั้นสิ่งแรกที่เขาทำเวลาเขาผ่านอย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆลากขึ้นไปแถบๆ7 บาทบวกลบ ผมว่าถ้าจะผ่านเป็นขาขึ้นนะโน้มขาขึ้นจะไปถึง7 บาทไหมผมว่าไปถึงนะครับ สวัสดีคุณออยด้วยนะครับ EA ครับ EA รับได้ไหมทยอยรับได้นะครับตอนนี้เขาแกว่งอยู่ในกรอบที่เป็นแบบนี้ sideway down นะครับฉะนั้นโซนบริเวณ92 บาทน่ารับ 92 บาทจุด25 92 บาทผมว่ารับได้แล้วเล่นเป็นการเด้งนะ ใช้ได้อยู่นะสำหรับตัวของEA บีกิมไปแล้วรับเท่าไหร่บีกิมแนวรับแรกตอนนี้อยู่40 บาทนะครับรับลึกๆอยู่ที่37 บาทคือลงมารับได้หมดเลยนะสำหรับตัวบีกิม นะครับบีกิมโอเคราคามัน ถูกอะแต่มันขึ้นมาเยอะแล้วอะจาก30อะมาไล่ราคาแถบๆนี้ไม่ค่อยน่าสนใจรอให้มันย่อลงมาเพื่อเป็นการรับดีกว่า indicator ในภาพของ weekly ก็ตึงตัวพอสมควรแล้วนะฉันเดี๋ยวรอให้มันย่อลงมาก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะมีแบบผมว่านะจะมีข่าวเล่นกระแสแบบเดี๋ยว FT ค่า FT ในช่วงปลายปีช่วงกลางปีเดี๋ยวจะเริ่มปรับลงอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวราคาจะลงมาแต่สุดท้ายผมว่าราคาบีกิมอ่ะมัน lag time แล้วมันจะไม่ได้แบบ ตัวของแบบกำไรมันจะค่อยๆฟื้นขึ้นมาชัดเจนแล้วเพราะว่าต้นทุนมันต่ำลงไปด้วยไง นะครับแล้วก็ตัวดอลลาร์ก็แข็งค่าเราเคยอธิบายหมดแล้วฉะนั้นเนี่ยมันจะมีจังหวะที่เดี๋ยวมันจะมีข่าวคงข่าวเรื่องนี้นะผมว่านะถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเรื่องค่า FT เดี๋ยวมันทำให้ราคามัน drop ลงมาบ้าง ครับแล้วตอนที่มันลงมาค่อยเก็บ CK ก็ยังอยู่ในทิศทางแนวโน้มขาขึ้นแต่พักตัวนะแกว่งตัวด้านข้างพักความลดความร้อนแรงลงมาบ้างเดี๋ยวเราอยู่ที่โซนบริเวณสัก23 บาทนะครับสำหรับตัว CK ถ้าไม่หลุดนี่โอเคนะไม่หลุด23 บาทยังพอได้อยู่ก็ยังถือต่อไปนะครับสำหรับตัว CK นู่นนะครับถือไปลุ้นเลือกตั้ง นะครับผมว่ามันก็ยังเป็นทิศทางแนวโน้มขาขึ้นได้ต่อเนื่อง นะครับโอเควันนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ตอบกันครบทุกคำถามแล้ว นะครับ ดูตลาดนิดนึงก็ไซด์เวย์นะตลาดตรงนี้มันขึ้นมาติดแนวต้านไง ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยตึงตัวนี่ขนาดมีเดลต้าขึ้นมาช่วยนะ ที่ถ้าไม่มีเดลต้าขึ้นมามันก็ยังไม่ได้ขึ้นมาเร็วขนาดนี้นี่มีเดลต้าขึ้นมาก็ขึ้นมาติดแนวต้านนะครับเดลต้าก็เริ่มทุบบ้างแหละนะครับ S50 เนี่ย ก็เริ่มในการเนี่ยลงมาไปติดแนวต้านก็เริ่มมีการต้องลงมาเพื่อลดความร้อนแรงลงมา ฉะนั้นก็เป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวพบกันได้ใหม่นะครับในโอกาสหน้านะครับในช่วงสัปดาห์หน้าวันนี้นะผมก็เลยจะไม่สาจากบริษัทหลักทรัพย์ลาน้องทุกท่านไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับพบกันได้ใหม่นะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รวยเฮงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ